แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็ทุกคนครับมีข่าวดีหรือเปล่านะ ข่าวดีนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการ collab นะครับผมครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะฮะผมซึ่งใกล้จะมาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเกมตัวของ Summoners War เนี่ยมีเซอร์ไพรส์เราตลอดเลยนะครับก็แสดงความเสียใจกับคนที่ ลั่น scroll ไปด้วยนะครับผมก็เกือบลั่น scroll ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าติดที่ว่าแบบตัวเองไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยไม่ได้ลั่น scroll ไปนะครับผมอ่ะ ก็เป็น collab นะครับผมกับตัวของ Demon Slayer นะครับดาบพิฆาตอสูรโอ้ยของเท่นะครับผมหูยนี่คือหนึ่งในอนิเมะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือตัวของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยผมรักมากๆเลยนะฮะ ตัวของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะเข้ามาในวันที่สิบมกรานะครับผมก็ ในวันที่สิบนะครับวันที่สิบสัปดาห์หน้านะครับอีกสัปดาห์เดียวนะครับผมเราก็จะได้เห็นแล้วครับว่าจะมีตัวละครอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมอ่ะก็ <coughs> ยังไม่มีเปิดเผยมานะครับว่ามีตัวละครไหนที่จะเข้ามาบ้างนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบแก๊งพระเอกแหละนะครับก็น่าจะเป็นตัวของทันจิโร่นะครับผมก็น่าจะเป็นแบบแก๊งทันจิโร่เนซึโกะนะครับผมอืมแล้วก็ไอ้พ่อหนุ่มหัวทองแล้วก็เนซึโกะไอ้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะจำชื่อมันไม่ได้ไอ้หัวป่านะหมูป่าหมูหมาป่านะฮะไม่ได้ดูพี่แกนานมากนะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งนี้แหละนะครับส่วนตัวของตัวร้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของมูซันนะมูซันเนี่ยน่าจะมานะครับผมอ่า ตัวร้ายก็น่าจะเป็นมูซันแต่เอาจริงๆนะผมชอบหลายตัวเลย <laughs> อยากให้พี่เกเข้าหลายๆตัวเลยอ่ะจริงอยากให้เข้าหลายตัวมากนะครับผมก็แต่ว่าคิดว่าน่าจะเข้าทีมหลักก็น่าจะเป็นแก๊งพระเอกนี่แหละครับผมอ่าประมาณนั้นละกันนะใครดองสกงสกอร์บ้างก็ หรือได้เท่าไหร่กันแล้วนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับแบบเฮ้ยผมดองสกอร์ก็ได้แบบบึ้มบั้มซัมเบ้แล้วแต่ของวันดองสกอร์ได้ไม่เยอะมากทุกคนนี่ประมาณนี้ สกอร์สิบปีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะฮะเออสกอร์สิบปีเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของเอ่อ monster collab ด้วยนะครับมันมันนับรวมทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะใครที่ยังไม่เปิดก็มีโอกาสที่จะได้ monster collab ที่เป็นเอ่อแสงมืดด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นสกอร์เนี่ยผมดองไว้แบบบึ้มบั้มมากนะครับผม ดองไว้ยังไม่เยอะมากนะอันนี้คือเกมแจกทั้งนั้นเลยนะครับเพียงแค่ว่าวันยังไม่มีเวลาเปิดนะครับก็เลยไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยดองไว้นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ดองมาน่าจะประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับเดือนกว่าประมาณนี้น่าจะประมาณเดือนกว่าฟาร์มไม่ค่อย drop นะครับ scroll drop ยากมากนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเติมแบบพวกสกง scroll ได้นะครับผมจากแพ็คต่างๆนะครับเผื่อใครที่แบบตามล่าหาตัวแบบ collab นั่นเองนะครับแล้วก็ฟาร์มเกี่ยวกับ moment พวกสามหัวพวกอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะได้ scroll เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าจะโอกาสที่จะได้ scroll เนี่ยก็จะน้อยลงไปนั่นเองนะครับผมอ่ะเติมคุ้มกว่านะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับ collab รอบนี้หวังว่าจะถูกใจกับหลายๆคนนั่นเองนะฮะส่วนตัวผมชอบมากนะชอบแบบชอบจริงๆเราก็คาดหวังว่าอยากได้ <laughs> อยากได้อะอยากได้ monster เกี่ยวกับเรื่องของ collab มากๆเลยอยากได้จริงนะรู้สึกว่า เป็นมันเป็นแบบอนิเมะที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมเป็นอนิเมะที่ผมชอบแบบหนึ่งในสามของของผมเลยนั่นเองนะครับผมอยากได้จัดที่ที่อยากได้จริงๆก็น่าจะเป็นตัวของ เอ่อพ่อหนุ่มหัวทองมันชื่ออะไรนะเซนิสึหรือเปล่าผมจำชื่อพี่แกไม่ได้นะผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับผมอันนี้นี่เอ่ออิโนสุเกะอ่ะอิโนสุเกะ เซนิสึปะนะครับผมแล้วก็ตัวของ เอ่อเนซึโกะทันจิโร่ประมาณนี้นะครับส่วนตัวร้ายก็จะเป็นตัวของมุซันนั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้ามาโอ้อยากให้เข้ามาเยอะจังเลยอยากให้แบบเออพวกเกี่ยวกับเรื่องของ เออเขาเรียกว่าเสาหลักเข้ามาด้วยอะ <laughs> เข้ามาเยอะๆเลยได้ไหมอะแบบหลายๆตัวเลยอะได้ปะเออแบบอยากได้อยากได้นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ